มาเจอแล้วนะครับ เห็ดโคนน้ำค้างครับผม นี่ครับ ขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ดอกอลังการมากครับพี่น้อง นู่นครับ ถึงนู่นเลย เมื่อกี้เก็บฝั่งก้อนหินใหญ่นี่มาสองดอกครับ ฝั่งนู้น เราคิดว่ามันมีสองดอก ไม่ได้ถ่ายดูนะครับ สวยๆ ดอกยังแข็งอยู่เลยครับ เจออีกหนึ่งดอกแล้วพี่น้อง มีดอกเดียวครับ แต่ดอกยังสวยเลยครับ ดอกเดียวทนโท่ครับพี่น้อง ดูรอบข้างครับ ไม่มีอะไรเลย ดูครับ โคนน้ำค้างนะครับ ดอกเดียวก็เอาครับ มาเจอช้าไปครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดโคนน้ำค้าง หย่อมนี้เริ่มแดงแล้วนะครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ รอบที่แล้วเก็บไปแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ รอยเก็บไป ขึ้นใหม่ครับ นี่ครับ เกือบโลเลยครับ หมู่นี้ ดอกมีแต่ดอกเม่งๆ ครับ นี่ครับ จังๆ เลยพี่น้อง ดูครับ ดูครับ ขึ้นเบียดกอไผ่อยู่นี่ครับ เมื่อกี้ไม่เห็นครับ หวานเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีคนมาหาด้วยครับ มองไปนู่นครับ เมื่อกี้ตรงนี้ครับ ที่เราถ่ายให้ดู มองลงมาเหมือนจะเห็นครับ นี่ครับ โอ้โห นู่นครับ ถึงล่างเลย กำลังตุ่มๆ ก็มีครับ นี่ครับ สองดอกข้างบนนี้ ไม่มีคนหาเลยพี่น้อง มาคนเดียวครับวันนี้ นี่ครับ กำลังตุ่มๆ เลย นี่ครับ ดอกแข็งเป๊กครับ เห็ดวันนี้ ไม่มีฝนแล้วนะครับ ดูดอกครับ ยังแจ่มเลย โอ้โห สุดยอดดินเลยครับ ดินแข็งเป๊กครับพี่น้อง ดูดอกครับ ดูดอกครับพี่น้อง ดอกเกือบเท่าหน้าเลยครับ ถ่ายคนเดียวด้วยครับวันนี้ กล้องก็จะมัวๆ หน่อยนะครับ ถ่ายคนเดียวครับ แข็งมากเลยครับเห็ด ดอกเบิ่มเบิ่มเลย ดูครับ ไม่มีหนอนเลยครับ มาเดี๋ยวเราขอตัวเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูผลงานหมู่นี้ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ นี่ครับพี่น้อง ผลงานหมู่นี้นะครับ น่าจะได้ 6-7 ขีดอยู่ครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปหากันต่อ ถ้าเจอใหม่เดี๋ยวถ่ายดูนะครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง บ่อนนี้มีห้าดอกครับ ไม่เยอะ เดี๋ยวเราหากันต่อครับ หาเลาะๆ ไปชายตีนเขานะครับ